ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปสามข้อแรกก่อนนะคะ
หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสี่คำพูดและคำเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นการพูดชักชวนด้วยปัญญา แต่เป็นการสำแดงพระวิญญาณและฤทธานุภาพ สองโครินธ์บทที่สามข้อสี่เรามีความมั่นใจเช่นนี้ในพระเจ้าโดยพระคริสต์ สองโครินธ์บทที่สามข้อห้าไม่ใช่เพราะมีความสามารถในตัวเราเอง ที่จะถือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากตัวเราเอง แต่ความสามารถนั้นมาจากพระเจ้า
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเกินความสามารถของมนุษย์ ในพระวจนะคำของพระเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสี่ คำพูดและคำเทศนาไม่ใช่เป็นการพูดชักชวน ไม่ใช่เป็นการพูดชักชวน คำพูดและคำเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นการพูดชักชวนด้วยปัญญา แต่เป็นการสำแดงพระวิญญาณและฤทธานุภาพ การที่เรามีความสามารถในการพูดหรือพูดเก่ง พูดคล่องพูดไหลลื่น นั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดี แต่ว่าการพูดที่มีประสิทธิภาพในฝ่ายวิญญาณ มันเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณ การที่มีความสามารถในการพูดหรือมีความสามารถในด้านคำพูด ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถชักชวนคนให้ได้รับความรอดหรือทำให้คนเข้าไปสู่ความชอบธรรมได้ นอกจากความสามารถทางสติปัญญาของประธาน หรือความสามารถในการชักชวนผู้อื่น ด้วยคำพูดที่ดึงดูดใจ แล้วก็ยังต้องเข้าไปในเรื่องฝ่ายวิญญาณของการทำพันธกิจในการประกาศข่าวประเสริฐ ขอบคุณพระเจ้าที่เราพูดเก่งที่เราพูดได้ที่เราพูดคล่องที่เรามีความสามารถในการพูดเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือความสามารถในการพูดนะคะมันเป็นเรื่องที่เป็นของขวัญที่พระเจ้าให้ ถ้าใครพูดไม่ได้นะก็เป็นเรื่องทรมานเสียเหลือเกิน ยิ่งคนที่ได้ยินหูไม่ได้หนวก แต่ว่าได้ยินคนอื่นพูดสื่อสารกับเรา แต่ถ้าเราเป็นคนใบ้และพูดไม่ได้ ทรมาน ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกคนพูดได้ และถึงกระนั้นคำพูดของเราจะต้องเป็นคำพูดที่มีพระวิญญาณ มีเรื่องฝ่ายวิญญาณเข้ามาเมื่อเราจะประกาศข่าวประเสริฐ เมื่อเราจะหนุนจิตชูใจ แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่อาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการสื่อสาร เพราะว่าการเปลี่ยนจิตใจของผู้คน การปลดปล่อย การที่ถ้อยคำที่จะมีการเจิมมีฤทธิเดช ต้องอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ความเก่งของเรา ไม่ใช่เราพูดเก่ง ไม่ใช่ความสามารถ แต่พระวิญญาณเป็นผู้เจิมคำพูดของเรา เรานะคะมีพระวิญญาณของพระเจ้าในการพูดในการสื่อสารในการแบ่งปันข่าวประเสริฐ การเป็นคริสเตียนหรือพันธกรที่มีประสิทธิภาพของข่าวประเสริฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถของมนุษย์หรือไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเพียงความสามารถของเราเท่านั้นแต่เป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่ติดสนิทกับพระวิญญาณ เวลาเราประกาศเวลาเราพูดข่าวดีข่าวประเสริฐหรือแบ่งปันพระวจนะ จึงมีความสามารถแล้วก็มีศักยภาพ นั่นคือสิ่งที่มาจากพระวิญญาณไม่ใช่การที่เรามีความสามารถพูดเก่งไม่ใช่เราเป็นคนที่มีวาทะไม่ใช่เราเป็นคนที่มีความสามารถ ในสองโครินธ์บทที่สามข้อห้าข้อหกว่าไม่ใช่เพราะมีความสามารถในตัวเราเองที่จะถือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากตัวเราเองแต่ความสามารถนั้น มาจากพระเจ้าผู้ประทานให้เราสามารถเป็นผู้ปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ที่ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตามตัวอักษรที่เขียนไว้แต่เป็นไปตามพระวิญญาณด้วยว่าตัวอักษรที่เขียนไว้นั้นทำให้ตายแต่พระวิญญาณประทานชีวิตนี่คือพระวจนะให้เราทราบความหมายว่าทำไมเมื่อเราพูดที่มีพระวิญญาณเกี่ยวข้องมีเรื่องฝ่ายวิญญาณเข้ามาในชีวิตของเราคำพูดของเราจะเป็นฤทธิเดชคำพูดของเราจะเป็นชีวิตคำพูดของเราที่มีคำพูดที่มีพระคำมีพระวิญญาณจะประทานชีวิตให้กับผู้คนมากมายฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานเพราะนั้นชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้าและการปฏิบัติรับใช้ต้องเป็นไปโดยความเชื่อผ่านทางฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ ไม่ใช่ความเก่งความสามารถไม่ใช่วาทศิลป์ดีไม่ใช่ความสามารถในการพูด แม้ว่าเราจะ ก็เรียกว่ามีวาทศิลป์ดีขนาดไหนนะคะถ้าพระวิญญาณไม่ได้อยู่ถ้าพระวิญญาณไม่ได้ช่วยเราในการสอนในการแบ่งปันในการประกาศข่าวประเสริฐไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้ไม่สามารถที่จะทำให้คนได้รับความรอดได้เพราะฉะนั้นคำพูดที่ฉลาดที่สุดไม่อาจเปลี่ยนแปลงหัวใจคนที่แข็งกระด้างที่สุดได้ผู้สื่อสารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอาจจะไม่สามารถเข้าสู่แก่นที่ลึกที่สุดของธรรมชาติมนุษย์ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะสื่อสารได้อย่างชาญฉลาดเพียงใดไม่ว่าพวกเขาจะเลือกใช้คำพูดได้ดีขนาดไหนถ้าปราศจากพระวิญญาณแล้ว มันก็จะไร้ชีวิต นะคะ เศคาริยาบทที่สี่ข้อที่หกนะคะไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่โดยพระวิญญาณของเรา แต่โดยวิญญาณของเราพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละพระวิญญาณคือผู้ที่กระตุ้นนั้นความหมายว่าให้ชีวิตเมื่อเราพูดโดยพระวิญญาณเมื่อเราป่าประกาศโดยพระวิญญาณ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของถ้อยคำแต่เป็นฤทธิเดชแต่เป็นเรื่องฤทธิเดช ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เจิมเรา ที่เราใช้เวลากับพระวิญญาณนะคะจึงให้ความสำคัญกับการที่เราจะสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากนะคะการที่เราจะประกาศเราก็เกิดผลการที่เราจะแบ่งปันพระวจนะเราต้องเป็นคนที่ติดสนิทกับพระวิญญาณพอสมควร เราจำเป็นจะต้องสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณและการใคร่ครวญพระวจนะเป็นลำดับต้นๆจงให้ความสำคัญในเรื่องนี้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราพูดในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่มีการเจิมเพราะมีพระวิญญาณนะเข้าไปในชีวิตของเราผสมกับวิญญาณของเราผสมกับพระวจนะที่เราศึกษาผสมกับชีวิตของเราแล้วออกมาเป็นฤทธิเดชคนที่ได้ยินได้ฟังนะก็จะรับการปลดปล่อยคนที่ได้ยินได้ฟังก็จะเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้า นะฮะเพราะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐจำเป็นมากที่เราจะสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณและใคร่ครวญพระวจนะและสามัคคีธรรมกับพระองค์อย่างลึกซึ้ง การประกาศของเราจึงจะมีผลที่เปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนไม่ใช่การที่เราไปฝึกพูดเขาเรียกว่าเพียงแต่เป็นวาทศิลป์ของเราคำพูดความสามารถในการพูด แต่อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบแต่ว่าที่เกิดผลหรือเปลี่ยนแปลงมีผลหรือมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้คนก็คือคำพูดที่พระวิญญาณเจิมพระวิญญาณเป็นผู้ประทานให้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับพระวิญญาณสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณใคร่ครวญพระวจนะโดยมีพระวิญญาณเป็นผู้ทรงเจิมเป็นผู้เปิดเผยสำแดงนี่คือสิ่งที่จะเกิดผลมากมายการสื่อสารของเราจะเป็นการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงผู้คนและเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนและอิทธิพลแห่งความมืดที่เกาะกลุ่มในจิตใจของผู้คนพระในยุคนี้ที่ทำให้จิตใจของผู้คนมืดมนนั้นก็จะได้ออกไปเมื่อได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐจากคนที่สามัคคีธรรมกับพระวิญญาณจากคนที่ติดสนิทกับพระวิญญาณคำพูดคำสอนการประกาศจะเป็นฤทธิเดชคนมากมายจะรับความรอดคนมากมายจะรับการปลดปล่อย นี่คือสิ่งที่มีประสิทธิภาพนะฮะนี่คือการสื่อสารที่มีศักยภาพมีฤทธิเดช ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะพูดจะสื่อสาร จะชักชวนคนมากมาย เราจะต้องติดสนิทกับพระวิญญาณ เราจะต้องสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณ เราจะต้องเป็นคนที่ให้น้ำหนักกับการที่เราสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการใคร่ครวญพระวจนะโดยมีพระวิญญาณ เพื่อสิ่งที่เราสื่อสารไปนั้นจะมีคุณภาพ จะมีฤทธิเดช ไม่ใช่ความสามารถของเราเกินความสามารถของมนุษย์ที่เราจะไปเปลี่ยนผู้คนเปลี่ยนจิตใจของผู้คนได้ ทุกครั้งที่เราประกาศ ทุกครั้งที่เราแบ่งปันพระวจนะ เราต้องใช้เวลากับพระวิญญาณก่อน เราต้องใช้เวลากับการใคร่ครวญ การที่เราติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระองค์จะเจิมเหนือชีวิตของท่านในการสื่อสารในการประกาศข่าวประเสริฐ นั่นเป็นถ้อยคำที่มีฤทธิเดช นั่นคือถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณ เราต้องสนใจ เราต้องเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณในการทำพันธกิจ มันไม่เกี่ยวข้องกับการที่เราพูดเก่ง มันไม่เกี่ยวข้องกับความสามารถที่เราชักชวนผู้อื่นด้วยคำพูดที่ดึงดูดใจ ขอบคุณพระเจ้าที่เราไปฝึกมา แต่ขอให้เรามีพระวิญญาณ พูดที่มีการเจิม คำพูดของเราจะพูดเพราะพูดหวาน ก็ขอให้มีพระวิญญาณก็มีการเจิม จะเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเราจะพูดเก่งพูดหวานพูดเพราะขนาดไหน มีความสามารถในการพูดขนาดไหน ก็ไม่เป็นฤทธิเดช ก็จะทำให้ไร้ชีวิต ก็ยังทำให้คนเขาเบื่อคำพูดของเรา เขาเกลียดเราด้วยซ้ำไปที่เราพูดนะ บางทีก็จะมีคำพูดที่บอกว่าปากหวานก้นเปรี้ยว อะไรพวกนี้นะ หรือคำพูดที่เราพูดดีขนาดไหน มันก็ยังไม่มีชีวิตมันก็ยังทำให้คนสัมผัสวิญญาณแห่งความตายในในการพูดของเราแห้งแล้ง ถ้าเราพูดโดยพระวิญญาณชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ชีวิตจะรับการปลดปล่อย และให้เราทราบว่าพระวิญญาณเป็นผู้ประทานชีวิต ไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่วาทศิลป์ของเรา ไม่ใช่วิธีการของมนุษย์ แต่เป็นการที่เรากำลังพูดกำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความเชื่อผ่านทางฤทธิเดชอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าเจิมเรา ขอพระเจ้าให้เราสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณ ขอให้เราใช้เวลากับพระวิญญาณ และเราจะเข้าใจในการสื่อสารที่มีการเจิมและมีฤทธิเดช ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะเสือเอ่อที่เตือนเราสอนเราในเรื่องการสื่อสารในเรื่องการรับใช้ด้วยคำพูดด้วยการสื่อสารขอให้คำพูดของเราเจือปนไปด้วยพระวิญญาณและให้พระวิญญาณเป็นใหญ่ในการที่เราสื่อสารนั้นเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนฮาเลลูยา
เจ้าอวยพรค่ะชาโลมชาโลม
พระเจ้าอวยพระพร
อัคร
ขอวิญญาณและอัครทูต ทุกคนนะ
ท่าน
คะขอพระเจ้า ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอพระเจ้าเสริมกำลัง
ชโลม
ค่ะอา
ได้เลย
อา
พี่น้องชิโลทุกคนขอพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ ขอบคุณพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้า อาเมนฮาเลลูยา